สวัสดีครับ สำหรับ SBITO Brief ประจำวันที่ 3 เดือนสิงหาคมนะครับก็จะมาอัปเดตดัชนีดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ก่อนนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยดัชนีดาวโจนส์เนี่ยเพิ่มขึ้น 114 จุด มาปิดที่ 26,428 จุดนะครับสาเหตุหลักๆที่หนุนดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็จะมาจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับซึ่งในดาวโจนส์ก็จะมีหุ้น Apple นะครับอยู่ในดัชนีนะครับซึ่ง Apple เมื่อวันศุกร์เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 10.5% นะครับซึ่งมันก็เป็น sentiment เดียวกันทั้งกลุ่มนะครับกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยส่วนใหญ่แต่มาผลประกอบการไตรมาส 2 ที่ออกมาของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างดีกว่าที่ตลาดคาดนี่ก็เลยเป็นปัจจัย sentiment บวกหลักๆนะครับรวมถึงกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเนี่ยก็เปิดเผยว่าการใช้จ่ายส่วนบุคคล ของสหรัฐเนี่ย มีผู้บริโภคเนี่ยใช้จ่ายมากขึ้นเพิ่มขึ้น 5.6% ในเดือนมิถุนายน นะครับนักวิเคราะห์คาดแค่ 5.5% ก็ถือว่าดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวก นะครับชั่วคราว ส่วน ในข่าวที่น่าสนใจในประเทศเนี่ยผมก็ยกมา2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือมาพูดถึงสายการบินกันก่อนนะครับก็คือผู้บริหาร AAV เนี่ยก็เปิดเผยว่า เขายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำ AAV เข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการเหมือนกับที่หุ้นการบินไทยแล้วก็ล่าสุดก็จะมีหุ้นนกแอร์เนี่ยเข้าขอยื่นเข้าแผนฟื้นฟูกิจการนะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะทำการขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำก็คือเรียกว่าซอฟท์โลนจากภาครัฐก่อนนะครับเผื่อภาครัฐเนี่ยอยากจะช่วยเอกชนนะครับซึ่งอุตสาหกรรมนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศเรานะครับ คือวงเงินก็ประมาณ 4,500 ล้านบาทนี่คือขั้นตอนแรกซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับถ้าไม่ได้รับการอนุมัติในขั้นตอนต่อไปเขาจะขอกู้ธนาคารพาณิชย์นะครับภายในปีนี้ นะครับซึ่ง เขาคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ หรือถ้ามีปัญหาเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มทุนก็ เราเป็นนักลงทุนเราก็ต้องลองดูนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งมันก็มีโอกาสนะครับที่กลุ่มนี้อาจจะต้องเพิ่มทุนเพราะว่ามันก็ เป็นอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบค่อนข้างแรง อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ยัง overhang หุ้นในกลุ่มสายการบินอยู่ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะมาพูดคุยกันก็คือหุ้นของ DOHOME นักลงทุนจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้าง outperform ตลาดสาเหตุเนี่ยต้องบอกว่า ช่วงก่อนหน้านี้มี Home Pro ประกาศงบออกมาแล้วนะครับก็กำไรก็ลดลงตามที่ส่วนใหญ่เขาคาดกันนะครับส่วน global เนี่ย คือทั้งกลุ่มส่วนใหญ่เขาคาดกันว่ากำไรก็คงจะลดลงนะครับแต่ว่า global เนี่ยลดลงน้อยกว่าที่ ตลาดส่วนใหญ่คาดนะครับ same store sales growth เนี่ยถือว่า drop ลดลงน้อยกว่าที่หลายคนคาดมันก็เลยเป็นปัจจัยที่นักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะมาเก็งกำไรใน DOHOME เพราะว่าเชื่อว่า same store sales growth จะแข็งแกร่งสุดในกลุ่ม นะครับรวมถึงเนื่องจากว่าสัดส่วนรายได้จากการขายผ่านสาขาของ DOHOME ที่ได้รับผลกระทบเต็มๆคือ 50% ส่วนอีก 50% เนี่ยจะผ่าน จะขายผ่านพวกพนักงานสินค้าผ่าน call center นะพวกนี้สามารถที่จะชดเชยผลกระทบได้ รวมถึงสินค้าของ DOHOME ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุก่อสร้าง นะครับโครงการต่างๆของภาครัฐเนี่ยก็ยังผมเข้าใจว่าในไตรมาส2นี่ยังใช้ได้อยู่นะครับยังดีอยู่ แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าโครงการภาครัฐเนี่ย margin ก็ไม่ได้สูง margin ก็ต่ำนะพวกวัสดุพวกนี้ margin ไม่ได้เยอะ นะครับรวมถึงราคาที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็สะท้อนความคาดหวังที่สูง ผมขอเน้นนะฮะที่เอามาพูดเนี่ยคือมันเป็น sentiment ที่เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นของนักลงทุนในตลาด ถามว่า valuation เป็นเท่าไหร่ หุ้นตัวนี้เรายังไม่ได้ coverage ดังนั้นผมก็จะไม่ได้ไปพูดถึงตรงนั้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่เวลาที่ตลาดคาดหวังเยอะเนี่ย ผลออกมาเนี่ยมันก็จะอยู่บนความคาดหวังสูง ถ้าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังก็อาจจะลงแรงได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นักลงทุนต้องจับตามองนะครับ กลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยเราก็ยังแนะนำให้ทยอยเข้าซื้อหุ้นในหุ้นที่แนวโน้มกำไรเติบโตนะครับ แต่ว่าย่อลงมาจากภาพ sentiment จาก SET Index โดยรวมที่ลดลงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ ทำบริหารความเสี่ยง portfolio ของเราให้ดีนะครับ อย่าไปอัดเกิน position ของตัวเอง เพราะว่ามันเวลาผิดพลาดมามันจะค่อนข้างเจ็บตัวนะครับ Morning Brief เลือกมา 3 ตัวก็คือตัว OSP แล้วก็ OLI แล้วก็ CPALL นะครับ OSP เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่อยู่ใน portfolio ของ SBITO แล้วเราก็คิดว่าตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากในช่วงเวลานี้ นะครับ OLI นี่ก็เป็นกลุ่ม property development ที่ การขายโครงการของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ขายได้ดีนะครับ แล้วก็มี backlog ค่อนข้างที่จะ รองรับไปได้อีก 3-4 ปีข้างหน้าเลย ส่วน CPALL ก็เป็นหุ้น 7-Eleven นะครับ Q2 เนี่ยกำไรก็คง drop แต่ว่าหลังจาก Q2 ผมเชื่อว่าน่าจะฟื้นตัว Top Pick วันนี้ก็เลือกตัว TFG มาต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า TFG ที่เลือกมาเนี่ยเรายังไม่ได้ coverage นะครับ เราเห็นว่าโอเค story มันน่าสนใจ ก็อาจจะเอามาพูดกัน แต่เรื่องราคาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำ valuation ด้วยตัวเองนะครับ TFG เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายทั้งไก่สุกร แล้วก็ธุรกิจอาหารสัตว์ โดยธุรกิจไก่เขาอะ 54%ของรายได้รวม สุกร 27%ส่วนธุรกิจอาหารสัตว์ 15%กำไรไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ 214%มาอยู่ที่ 641 ล้านบาท หลักๆหนุนจากรายได้ที่เติบโตประมาณ 19.4%นะครับ เพราะว่าทั้งธุรกิจไก่แล้วก็หมูเขาเนี่ยเติบโตค่อนข้างดีนะครับ ราคาหมูเนี่ยหลังจาก อุตสาหกรรมเจอโรค AFS ไปนะครับ พอเริ่ม หายเนี่ย demand เริ่มกลับมาก็จะเห็นได้ว่าราคาหมูเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะในปีนี้นะครับ เห็นได้จาก จริงๆมันเพิ่มขึ้นทั้งกลุ่มนะว่าจะเห็นว่า CPF อะไรก็เพิ่มขึ้นนะครับ GFPT เนี่ยราคาไก่ก็ดีขึ้นก็คือดีกันทั้งกลุ่มนะครับ แต่ GFPT เนี่ยมันมีปัจจัยที่ overhang ก็คือเรื่องเครื่องจักรเขาที่โดนไฟไหม้ไป แต่ตัว TF โทษที GFPT นะโดนไฟไหม้ไปแต่ตัว TFG เนี่ยไม่ได้มีเรื่องนั้น Q2 ก็คงชะลอตัวจากการล็อกดาวน์ซึ่งมันก็เป็นทั้งอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะดีขึ้นแล้วก็ Q3 เนี่ยถือว่าเป็นช่วง high season ของการส่งออกพวกเนื้อสัตว์ปศุสัตว์นะครับก็เชื่อว่าถือว่าภาพรวมอุตสาหกรรมน่าสนใจนะครับอาหารยังไงก็เป็นสิ่งที่ผู้คนก็ต้องกินต้องใช้กันนะครับต้องกินกันไม่ใช่ต้องใช้กันนะครับแล้วก็ตัว GFPT เนี่ยอยู่ใน coverage ของเรานะครับเราเชื่อว่าก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจแต่ต้องรอผลประกอบการ Q2 ออกก่อนเพราะว่าน่าจะยังไม่ดีมากนะครับ แต่ว่าคิดว่าเป็นจุดต่ำสุดของปี แต่ผลประกอบการจะดีกลับมาค่อนข้างดีกลับมาก็ปีหน้าเป็นต้นไปแล้วกลับมาปกติปี 2565 นี่คือภาพของ GFPT ที่เรา coverage นะครับ TFG ก็ ไอ้นี่ก็เป็นตัวเสริมมาเล่าให้ฟังแต่อุตสาหกรรมมันดีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ